เปรี้ยวนำหวานนิดๆ กรอบ อือหือ กับแกล้ม กับแกล้ม มา อีกสักอันนะ ติดใจอ่ะ มา ดู ฟัง ฟังเสียง รสชาติที่จริงใจ อือหือ เรียวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จะบอกว่า ฉันมีแค่ถังเดียว เอามาลองลองดูแค่ถังเดียว ปีนี้ ใครทันก็ทัน ไม่ทันก็รอปีหน้า <laughs> เพราะว่าหมด หมดฤดูแล้วค่ะ หมดแล้ว ไม่ทันรอปีหน้า ปีนี้มีแค่ถังเดียวนะคะ ถังเดียว ห้า ห้า ห้าสิบกิโล เชื่อเลย เดี๋ยวก็หมด <laughs> ไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันจะหาว่าไม่เตือน อ่ะ อีกสักคำ เสียงความกรอบแก มาเมานี่ส่างเลยบอกเลย ง่วงๆนี่แบบ อืม ได้เรื่องอะ แนะนำค่ะ มาเลย